สวัสดีครับผมอาร์ตธีทวัฒน์กลับมาเจอกันในคลับนักบัญชี by FlowAccount คลับที่เป็นพื้นที่ให้พวกเรานักบัญชีเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดและเล่าประสบการณ์ทำงานให้พวกเราได้ฟังกันวันนี้ครับคลับนักบัญชีอยู่ที่โซนสายไหมอยู่กับแขกรับเชิญของเราครับเป็นนักบัญชีท่านหนึ่งที่มีความรักในอาชีพบัญชีเรื่องราวของเขาเป็นอย่างไรเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ อัญชลีกิติวิริยานนท์นะคะ ชื่อเล่นพี่อันนะคะ ก็ตอนนี้เป็น CEO ของสำนักงานบัญชี Banana Leaf Consultant ค่ะ ก็รับทำบัญชีเป็นหลัก แล้วก็จะทำเกี่ยวกับการจดทะเบียน แล้วก็ทุกอย่างเกี่ยวกับการทำบัญชี แล้วก็เป็น partner กับ FlowAccount ค่ะ
ทำไมพี่อันถึงมาเป็นนักบัญชีทำไมถึงมาเรียนบัญชีและเป็นนักบัญชีดีกว่า
ก็เมื่อก่อนเขาก็บอกว่าทำงานบัญชีเรียนบัญชีจบมามีงานทำแน่นอนเนอะแล้วก็ประกอบด้วยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ยังเป็นเด็กๆไปดูหมอดูกัน
ครับ ดูหมอดู
เนอะใช่ดูกันกับพี่สาวเขาก็แนะนำว่าถ้าคุณทำบัญชีเนี่ยคุณจะรวยพ่อก็เลยอ่ะให้เราไปเรียนสายพาณิชย์พอตอนปี2เขาให้เลือกวิชาคะแนนเราถึง เราก็เลยเลือกบัญชี
เรียนพาณิชย์เสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อครับเส้นทาง
ค่ะ ก็ไปต่อปริญญาตรีค่ะ
ยาตรี
ค่ะพอจบปริญญาตรีก็ไปทำงานในบริษัททำงานไปเราก็เริ่มมีความรู้มีประสบการณ์เพราะว่าเราเริ่มทำงานบริษัทเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
8-9 ปี
ครับ
เราก็ทำงานเกี่ยวกับบัญชีต้นทุนบัญชี GL นะคะแล้วเราก็ได้ทำทั้งระบบของบัญชีเราก็คิดว่าเราจะอยากมีเวลาเป็นของตัวเองเนอะแล้วก็มีเวลาดูแลลูก
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรดี ในเมื่อเรามีความรู้แล้วมีประสบการณ์ทางด้านนี้ เราก็เลยคิดที่จะออกมาทำสำนักงานบัญชีค่ะ
ตอนนั้นพี่อันทำอยู่สายไหนบ้างอะสาย GL นะครับแล้วมีส่วนไหนอีกต้นทุนโอ้เป็นสองสายที่สำคัญนะพอได้ทำมาจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มรวยยัง
ใช่ค่ะแล้วก็ต้นทุนค่ะ ยังค่ะยัง
ทำไมมัน ถึงยังไม่รวย
อ้าวเริ่มต้นเนอะจากการมีลูกค้ามันก็ยากนะลูกค้ารายแรกรายที่2 รายที่3เนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยมัน
ครับ
ยาก
มันยากยังไงคือ
เพราะว่าเราจบออกมาเนี่ยเราไม่มีลูกค้าในมือเลยสักรายไม่มีเลยนะคะ
เพราะตอนนั้นเราทำงานประจำอยู่โทษทีตอนนั้น
ใช่ค่ะ เราก็ยังไม่คิดที่จะ ว่าเป็นอาชีพเสริมเราไม่เคยมาทำฟรีแลนซ์ก่อนที่เราจะออกมานะคะ
แล้วพอไม่มีลูกค้าแล้วมันยังไงต่อมัน
ก็โอเคเราก็เริ่มนะเริ่มจากการที่เราส่งจดหมายหาลูกค้าเนอะไปหารายชื่อลูกค้าจากกรมพัฒน์แล้วก็ส่งจดหมาย
อ๋อ ครับ
นะก็จะได้บ้างไม่ได้บ้างส่งไป100ได้สัก2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยก็โอเคนะส่งไป102เนี่ยผมว่า
ได้สัก 2อ่ะก็ส่งไปสักครั้ง2ครั้งก็มีลูกค้ากลับมาประมาณสัก 2-3 ราย
กี่เดือนครับจากคนที่ออกมาจนถึงมีลูกค้ารายแรก
2-3 เดือน
ก็ไม่ช้าไม่เร็ว 2-3 เดือนเพราะว่าเราเพิ่งออกมา set up เนอะ
ใช่
แล้วลูกค้าผมว่าก็โอเคนะสำหรับคนที่ไม่เคยทำเลยไม่ได้มี connection ด้วย แล้วก็หาลูกค้าเองโดยแบบธรรมชาติมากๆแล้วยังไงครับพอลูกค้า
ค่ะ
2-3 รายแรกเข้ามาเราเริ่มดูแลลูกค้ายังไง
ก็ลูกค้ารายแรกเข้ามาเนอะตอนนี้เขาเป็นงบที่ไม่ได้ปิดหลายปีตอนนี้เราก็จะมีเวลาทำให้เขาแล้วก็ได้เงินก้อนหนึ่งนะเพราะว่าเขาไม่ได้ปิดหลายปีใช่ใช่ค่ะ
อืม เขามีปัญหาแล้วแหละถูกไหมเขากำลังมาให้เราแก้ปัญหาใช่ไหมครับ
ค่ะ โอเคเราก็แก้ปัญหาให้เขาเรียบร้อยเขาก็โอเค
ครับ
แล้วจากนั้นเขาก็แนะนำเพื่อนเพื่อนมาให้เรานะคะ
คนที่แนะนำคือเขาก็จะบอกว่าเราทำอะไรได้แก้ปัญหาเขาได้เขาแนะนำต่อ
ใช่ใช่ค่ะก็หลังจากนั้นพี่ก็มีการเขียนเว็บไซต์เนอะ
อ๋อครับ
ค่ะเริ่มเขียนเว็บไซต์ของตัวเอง
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีเพจหลังจากที่ทำเพจเนอะแต่เราก็ไม่ใช่คนรุ่นใหม่เราก็ไม่ค่อยเข้าไปตอบเพจอะไรของเรามากมายเพราะว่าส่วนใหญ่พี่จะเน้นที่ลูกค้าบอกต่อแล้วมาช่วงหลังเนี่ยก็คือมาเป็น
ครับ
partner กับ FlowAccount เนอะก็จะมีลูกค้าจาก
อ๋อ
FlowAccount ที่ FlowAccount ส่งมาให้
ตอนแรกมันเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างแล้วพี่อันแก้ไขยังไง
ก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าเนอะเพราะว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีแต่ปัญหาเข้ามาให้เราแก้เราก็พยายามที่จะแก้แล้วก็ถ้าอันไหนที่เราไม่รู้หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องศึกษานะคะถามคนที่รู้มั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แก้ปัญหาให้ลูกค้าจนสำเร็จ
แล้วถึงจุดไหนที่คิดว่าเฮ้ยเราทำคนเดียวไม่ไหวละ
ก็เริ่มจากมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็เพิ่มจากพนักงาน1คน
ครับ
นะคะ2คนแล้วก็เริ่มจากทำจากที่บ้านก่อนนะก็ใช้บ้านเนี่ยแหละเป็นออฟฟิศ
อ่าครับ
นะ พอโอเคบ้านเรารองรับพนักงานไม่ไหวแล้วเราก็เริ่มหาช่องทางหรือว่าสถานที่ที่เราจะขยายออฟฟิศเราจะเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกปี
ว่าเรามีการเติบโต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วอะไรคือจุดเด่นที่แบบเฮ้ยลูกค้าเขา บอกต่อแน่ๆพอเราทำนี้ไปลูกค้าชอบแนะนำต่อ
ก็ราคาเราก็ไม่ได้แพงเนอะ
ครับ
ก็คือว่า
คุ้มราคาสมเหตุสมผล
ลูกค้าใช่ค่ะแล้วก็ ลูกค้าเราเนี่ยส่วนมากเป็น SME
ครับ
ค่ะเขายังไม่มีประสบการณ์ในการเปิดบริษัทหรือทำเปิดบริษัทคุณจะต้อง ยื่นอะไรบ้างเราก็ดูแลให้เขาทั้งหมด
ตอนที่เราเริ่มทำตั้งแต่คนเดียวนะครับพนักงาน1คนจนปัจจุบันเนี่ยเส้นทางการเดินทาง15ปีเนี่ยมันเจออะไรมาบ้าง
สำหรับการทำสำนักงานบัญชีตั้งแต่ต้นเนี่ย ของลูกค้าพี่เนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะก็คือราบรื่นจะเกี่ยวกับสรรพากรเรียกพบก็ น้อยค่ะแล้วก็เราก็ถ้ามีเรียกพบก็จะเคลียร์ได้หมด
อะไรมันเป็นเหตุผลที่พี่อันมองว่ามันไม่มีปัญหาผมฟังหลายๆคนเนี่ยเขาจะบอกว่าเจอปัญหาเต็มไปหมดเลยหรือว่ามันอยู่ที่การทำงานของเรา
ด้วยค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของเรานะคะก็คือเราพอเวลาเราเจอปัญหาปุ๊บหรือว่าเราเจอเบี้ยปรับหรืออะไรที่ลูกค้ายื่นผิด
ครับ
เราก็จะรีบแก้ไขและดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนที่สรรพากรเขาจะตรวจ
อ๋ออันนี้เป็นวิธีหนึ่งใช้ในการทำงานทำให้คือเราแก้ปัญหาแต่ตั้งแต่ต้นเลยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วในยุคแรกๆอ่ะเราทำบัญชียังไงครับทำแบบกระดาษหรืออะไร
ยุคแรกๆเนี่ยตอนที่พี่เริ่มทำบัญชีเนี่ยจะเป็นระบบโปรแกรมแล้วค่ะแต่จะเป็นโปรแกรมออฟไลน์
ครับ
เราก็จะรับเอกสารจากลูกค้าเนี่ยมาบันทึกบัญชีทั้งหมด
ครับ
ค่ะ แล้วก็ออกงบให้ลูกค้าก็แล้วก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดจนมาปัจจุบันเนี่ยค่ะลูกค้าส่วนมากเนี่ยจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะแล้วเขาจะใช้โปรแกรมที่เป็นออนไลน์มากกว่าเราก็เลยต้องปรับตัวตามลูกค้าอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เวลาที่เราเนี่ยจะต้องออกไปข้างนอกนะคะเราก็จะได้ดูแลลูกค้าได้ด้วยเพราะว่าลูกค้ามันอยู่บน on cloud ถูกไหมคะ
ยังไงเวลาออกไปข้างนอกเราต้องดูแลลูกค้าได้
ก็สมมติลูกค้าถามพี่ทำไมหัวบริษัทไม่มีคำว่าจำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าไปแก้ไขคือข้อมูลให้ลูกค้าได้ทันทีเลย
อ๋อครับ
ค่ะ เพราะว่าบางทีลูกค้าตั้งชื่อตั้งแต่ต้นเขาก็ไม่รู้นะว่าจะต้องใส่คำว่าจำกัดด้วยอ้าวทำไมบิลออกมามันไม่มีมันไม่ครบ ลูกค้าก็เข้าไปแก้ไม่ได้ เราก็ต้องแก้ไขให้เลยเพราะลูกค้าจะเปิดบิลตอนนั้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็แก้ไขได้ทันเวลา
ซึ่งถ้าเราใช้วิธีเดิมเราก็จะแก้ไม่ได้
ใช่ก็ต้องบอกลูกค้ารอ2 วันก่อนเดี๋ยวออฟฟิศเปิดวันจันทร์แล้วเดี๋ยวแก้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้รอ5 นาทีเปิดคอม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นก็ดีขึ้นเราก็สะดวกขึ้นนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดลูกค้าที่ไม่เคยใช้โปรแกรมมาก่อนนะพี่สื่อสารเขายังไงอะว่ามาใช้โปรแกรมนี้เถอะมันดีกว่า
สอนเขาก่อน
ครับ
นะคะลองเอาโปรแกรมตัวเนี้ยให้เขาใช้
ครับ
แล้วก็สอนเขาว่าพี่เข้าแบบนี้แบบนี้นะก็จะมีลูกค้าบางคนชอบทำไมไม่บอกพี่ตั้งนานแล้วล่ะว่ามีแบบนี้แบบนี้ แล้วก็บอกพี่ได้เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเราดูแลให้แต่เนี้ยลูกค้าก็จะถามว่าอันนี้ทำยังไงพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลสอนเขาจนเขาเป็นตอนนี้เขาก็ happy ค่ะกับโปรแกรมออนไลน์
คือ พอมีเครื่องมืออย่าง Flow มาช่วยเนี่ยมันทำให้เราทำงานดีขึ้นยังไงบ้าง
ทำงานรวดเร็วขึ้นนะปิดงบให้ลูกค้ารายเดือนได้เลย
ครับ ฟังก์ชัน FlowAccount อันไหนที่น้องๆชอบใช้หรือเอาตัวพี่อันเองเนี่ยพี่อันชอบใช้ฟังก์ชันไหนของ FlowAccount
ก็ของพี่นี่ก็คือตัวที่มันโอนปิดภาษีมูลค่าเพิ่มได้เลยบันทึกบัญชีให้เลย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องของ Fixed Asset
ครับ
ก็คำนวณค่าเสื่อมให้เราแล้วก็ในส่วนของเงินเดือนสามารถที่จะยอดสะสมเนี่ยสามารถสะสมให้เราเพื่อที่เราจะยื่น1ก
หนึ่งกอ
สิ้นปีได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาเก็บตัวเลขใหม่
แล้วน้องๆเข้ามาพอใช้โปรแกรมนี้น้องๆชอบไหม
ก็ชอบค่ะเพราะว่าลูกค้าจะเป็นคนคีย์ข้อมูลทางด้านขายมาให้เราเรียบร้อยถ้าลูกค้าคนไหนคีย์ค่าใช้จ่ายได้เขาก็จะคีย์ให้
ครับ
ด้วยไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนเลยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยคีย์มาให้เราแล้วเราก็แค่มาตรวจถ้าอันไหนที่ไม่ถูกต้องเราก็แก้ไขให้ลูกค้าได้เลยค่ะเรา
ครับ ซึ่งมันเป็นข้อดีของโปรแกรมออนไลน์
ใช่ค่ะ
เพราะมันอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ลูกค้าเคยบอกไหมว่าลูกค้าเขาชอบฟังก์ชันไหนที่สุด
ฟังก์ชันที่ search ข้อมูลจากกรมสรรพากรได้เลย
ฐานข้อมูล
ใช่โดยที่ไม่ต้องมานั่งคีย์เดี๋ยวผิดตรงนู้นผิดตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับโปรแกรมออนไลน์ก็เข้ามาหลายโปรแกรม อะไรที่พี่อันตัดสินใจว่าอันเนี้ยเราจะเลือกใช้อันนี้
ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะคะแล้วก็ราคาไม่สูง
ครับ ครับ
ลูกค้าที่เป็น SME เนี่ยก็คือจะเป็นพวกที่เริ่มเข้ามาทำธุรกิจนะคะกำลังซื้อเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังไม่กล้าที่จะลงทุนกับโปรแกรมที่มันราคาค่อนข้างสูง
ถ้างั้นถามต่อนิดนึงว่าอะไรที่เป็นถึงเวลาแล้วที่เรามองว่าเราใช้โปรแกรมเนี่ยเราตัดสินใจเป็น partner กับ FlowAccount ดีกว่า
เริ่มจากวันนั้นที่มีลูกค้าใช้เนอะ
ครับ
เราก็ได้ศึกษาแล้วก็เข้าไปดูในเว็บของ FlowAccount
ครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ของ FlowAccount เนี่ยโทรมาเชิญให้ไปร่วมกิจกรรมค่ะเราก็ได้เข้าไปแล้วก็โอเคก็เห็นผู้ที่ประสบความสำเร็จจาก FlowAccount เราก็เลยเริ่มสนใจแล้วเราก็จบงานวันนั้นเราก็สมัครเป็น partner FlowAccount เลยค่ะ
อ๋อวันที่ไปยังไม่ได้เป็น partner ด้วย
ยังค่ะ
แสดงว่าเข้าไปในงานก่อน
ค่ะ
แล้วเราชอบก็เลยสมัครเป็น partner เลยแต่จริงๆเราใช้มาก่อนไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้ค่ะใช้เพราะว่าลูกค้าใช้อยู่แล้ว
ใช้มาก่อน ใช้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ใช้ Flow ทำงานให้ลูกค้าด้วยแต่ว่ายังไม่เป็น
ใช่
partner เต็มตัว
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วพอเป็น partner แล้วรู้สึกไงบ้าง
ทาง FlowAccount ก็คือจะมีการ train ให้นะคะ
ครับ
ก็คือมาสอนให้การใช้ฟังก์ชันต่างๆที่บางทีเรายังไม่รู้ลึกลงไปในระบบของ FlowAccount ก็จะมีส่งลูกค้าให้นะคะค่ะลูกค้าในโซนเราเพราะเราก็ request ไปว่าโอเคเราสะดวกลูกค้าโซนแถวสายไหม ปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลอย่างเงี้ยได้ค่ะเขาก็ส่งลูกค้าให้ค่ะลูกค้าที่ส่งมาเนี่ยก็จะตอบรับเกือบ 100%
โอ้ทำได้ยังไงพี่อันช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยว่าทำไมถึงตอบรับเกือบ 100% เนี่ยเพราะว่าอัตราส่วนสูงมากนะ
ก็อาจจะเป็นด้วยชื่อเสียงของ FlowAccount ด้วยนะแพลตฟอร์มของ FlowAccount ที่เขาเข้าไปแล้วไป co กับ FlowAccount ทำให้เราก็น่าเชื่อถือด้วยเพราะเราบอกว่าเรามาจาก FlowAccount
แล้วจริงๆไหมครับที่เขาบอกว่างานบัญชีมันเป็นงานที่หนักรายได้ก็น้อยคุณภาพชีวิตก็ไม่ดีปัจจุบันพี่อันยังมองเป็นแบบนั้นอยู่ไหม
ถามว่ามันเป็นงานที่หนักไหม จะหนักเฉพาะช่วงหน้างบนะคะถ้าเราส่งภาษีเสร็จมันก็จะไม่หนักแหละจะหนักแค่ช่วงปิดงบเฉยๆนะคะแต่ว่าถ้าเรามีโปรแกรมอย่างที่บอกมีโปรแกรม FlowAccount มาเนี่ยค่ะมันก็สามารถที่จะช่วยให้เราปิดงบรายเดือนได้แล้วสิ้นปีเนี่ยไม่หนักเลย
ปัจจุบันเนี่ยผมเริ่มเห็นหลายๆสำนักงานบัญชีปิดงบได้ทันเวลาเลยซึ่งของ Banana Leaf ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่พอทำงานพื้นฐานหลังบ้านดีมีเครื่องมือที่ดีเข้ามาใช้ทำให้งานเราสบายมากขึ้นอยากรู้เคล็ดลับว่าอะไรคือองค์ประกอบที่เรามาได้ถึงทุกวันนี้
ก็อย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นเนอะความซื่อสัตย์เพราะว่าของเราเนี่ยลูกค้าเขาจะฝากภาษีไว้ที่เราให้เราเป็นคนนำส่งให้
จากวันที่มีคนมาทักว่าทำบัญชีเหอะแล้วมันจะรวยจนมาถึงวันนี้พี่อันมองว่าตั้งแต่ทำงานประจำมา 8-9 ปีถึงวันนี้มันเป็นแบบนั้นไหมหรือจริงๆเรามันก็อยู่ที่ตัวเราด้วย
พี่เป็นคนไม่เชื่อนะไม่ค่อยเชื่อทางสายโมจะเชื่อว่าตัวเองทำยังไงตัวเองก็จะได้อย่างนั้นเพราะว่าถามว่าถ้าเป็นเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ยไม่พอแน่นอนถ้าเป็นออกมาเปิดสำนักงานบัญชี เราก็ต้องขยันอดทนแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอันเนี้ยเป็นหลักสำคัญเลย
ตรงนี้สำคัญกว่า
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับคือเราทำเราได้
ใช่
ไม่ทำถึงใครมาบอกมันก็ไม่ได้อยากให้พี่อันเนี่ย เชิญชวนเพื่อนๆนักบัญชีนะครับมาลองใช้โปรแกรมมาเป็น partner กับ FlowAccount หน่อย
ค่ะได้ค่ะก็คือสำนักงานบัญชีเราก็ใช้ FlowAccount มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการก็เริ่มใช้มากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่ามันสามารถใช้จาก iPad ก็ได้มือถือก็ได้ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา ถามว่าดีไหมดีค่ะตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็สำนักงานบัญชี
ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่อันแล้วก็ Banana Leaf Consultant มากๆนะครับเพราะว่าเรื่องของพี่อันวันนี้มันสะท้อนให้เห็นหลายอย่างในการทำงานของเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าและสำคัญคือเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้ทันกับโลกให้ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับก็ต้องขอบคุณพี่อันอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ในตอนหน้าครับอยากฟังเรื่องราวของใครหรือใครอยากเข้ามาคุยกับเราติดต่อ FlowAccount ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมและคลับนักบัญชีขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ